ครับมาเดินชมป่าชายเลนนะครับข้างบ้าน ไม่ได้มารู้สึกว่า 5-6 ปีแล้วฮะตรงนี้นะครับที่นาพญา มาแล้วเห็นเขาทำสะพานนะครับ สะพานไม่ทราบว่าวัตถุประสงค์นี้เพื่ออะไร เพื่อจะให้ชมธรรมชาติหรือว่าเพื่ออะไรไม่ทราบ นะครับ ก็เป็นสะพานไม้นะครับเสา ปูนซีเมนต์ นะครับรอบข้างก็เป็นป่าชายเลน นะครับนี่เดินตรงนี้เนี่ยทะลุออกไปเห็นทะเลเลย เดี๋ยวมาดูว่า เป็นยังไง เนี่ยครับ สภาพป่าชายเลนรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอุดมสมบูรณ์มากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยมี เป็นเขาเรียกเป็นหย่อมเป็นหย่อม ตอนนี้รู้สึกว่าทำดีขึ้น นี่ เดินเร็วไปไม่รู้กล้องสั่นหรือเปล่า เนี่ยครับเดินไปแล้วมันจะทะลุ ออกมาหน้าทะเลเลย แหมเห็นแล้ว น่าจะนอนเต็นท์สักคืน เนี่ยครับ ก็ดูนะครับมาจากโน่น ระยะทางก็ ผมว่าประมาณ500 เมตรนะครับ เดินลัดเลาะมาทะลุป่าชายเลน ออกมาหน้าทะเลเลย นี่ครับ นี่บรรยากาศ โอ้โห สงสัยต้องจัดสักคืนแล้วมั้ง นี่ดูบรรยากาศครับ ต้องจัดสักคืนแล้วอุ้ย ผมถ่ายเป็นลองช็อตเลยนะ นี่ครับหน้าทะเล โอ้โหตรงโน้นเป็นที่จอดเรือประมง ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า น้ำกำลังลงครับ ดูบรรยากาศครับ โอ้โหดูบรรยากาศ ตายแล้วตายแล้ว ต้องจัดสักแมตช์แล้วแบบนี้ต้องจัดสักแมตช์แล้ว เอาคืนนี้เลยเป็นไง <laughs> เห็นแล้วใจร้อน เนี่ยครับบรรยากาศโคตรดีเลย รู้สึกดีมาก นี่ ต้องจัดต้องจัด นี่ครับ ตอนกลับ ที่ผมเพิ่งมาเห็นนะไม่ได้มา ประมาณ 5-6 ปีแล้วตรงนี้ผมเคยมากางเต็นท์อยู่ครั้งหนึ่งเคยพาลูกชายมากางเต็นท์อยู่ ตอนนี้เปลี่ยนไปครับ รู้สึกว่า ต้นโกงกางต้นแสมเริ่ม ที่จะหนาแน่นขึ้น ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ดีนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ดี เนี่ยครับ ดูสิ ช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมา ดูบรรยากาศครับ นี่ โอ้ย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 เห็นแล้ว ชื่นใจ